สบายดีพ่อแม่พี่น้องว่าอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศพี่น้องพ่อๆกับช่องน้องอาเนยพี่น้อง แม่น้องอาเนยลงคลิปสะขอโทษขออภัยเด้อปะลุงเอ้ย พอตอนนี้ก็แม่ใหญ่จื้นก็ เป็นเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใดกับเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเป็นเมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย นับมื้อเพิ่นก็กินข้าวน้อยๆลงแต่ละมื้อเนาะตอนนี้ก็ ป้าสนีน้องนัด พากันขี่รถจักรอัดสามไปหาหมอแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อยแฮงก็ไปว่อยลงหารถนำกับบ่ทันพี่น้อง แล่นพารถเขาเจ้าเขาเจ้าก็บ่อยู่เขาเจ้าก็แบบไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ไร่อยู่นาเนาะ หารถนำบ่ทันก็เลยขี่รถจักรอัดกันไปแบบโซมกันไปทางหลังพี่น้องเอ้ย มีน้องอาเนยก็ ห่วงแม่ใหญ่จื้นพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกลูกว่าไปไวๆไปไวๆว่าซั่น พาแม่ไปใส่ออกซิแหน่ว่าซั่น เพิ่นให้พาไปใส่ออกซิพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะจะเป็นชาติ มันก็อยู่ดีๆนะพี่น้องเนาะลกกะลกมุ้งอยู่ดีๆอยู่ไร่อยู่นาอยู่ บัดสิเป็นนี่ก็บ่รู้นี่ยังบ่เซายังอยู่ ปกติเพิ่นก็อยู่ได้ไปได้มาได้อยู่ เป็นนี่ก็จ่อยข้าวน้ำก็บ่อยากกินคุมื้อนี้นะเพิ่นนั่งเพิ่นเซาก็แบบว่าเพิ่น กลั้นใจไว้พี่น้องเอ้ยเพิ่นแบบคน เพิ่นไปก็เพิ่นแบบหลับตาแบบขบแขวไว้พี่น้องเอ้ยเพิ่นบอกว่า พาไปพาแม่ไปแหน่ไวไวโอ้ยบ้านก็ไกลกับตัวเมืองพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าอยู่ใกล้ตัวเมืองใดพี่น้อง บ้านน่ะไกลตัวเมืองเนาะ เพื่อสิเข้าฮอดในเมืองก็ทางกะโหลกกะเหลกจักสิฮอดไสน้องนัดเป็นคนขับรถโตจ่อยๆน้อยๆนะพี่น้องเอ้ย พออาเนยก็ออกมาเบิ่งต้อนเบิ่งโต่งอยู่นาไปเอิ้นหาก็บ่เห็นหว่างใดนี่ก็ได้ จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย จะแม่นสาด ตอนนี้ก็เสือน้อยก็นอนอยู่ มื้อเช้านี่ก็ไปนอนใกล้แม่ใหญ่อยู่ มื้อเช้านี่ก็ได้ บ่เสือเอ้ย เสือ เสือน้อย ให้แม่ใหญ่เซาไวๆ หน่อยนะลูก บ่จักอีโหน่อีเหน่หยังเลยลูกหลาน บอกแม่ใหญ่จื้นเซาไวๆ แน่ มาอุ้มข้อยแน่ บัดนี้ ไวๆ ลูก สิเบิ่งแม่ให้หยัง บอกแม่ใหญ่จื้นพู้น ให้เพิ่นส่วงเพิ่นเซาไวๆ เซามาเอาบักหลา จนฮอดยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะลูกเอ้ย แม่ใหญ่เอ้ย เป็นจั่งใดล่ะความเจ็บความเป็นพี่น้องเอ้ย แม่น้องอาเนยก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ ปกติเพิ่นก็คือว่าเอาแหละพี่น้องเอ้ย ฮู้พยาธิแล้วก็แบบข้าวน้ำก็เพิ่นก็บ่ค่อยกินปานใด คุมื้อนี้เพิ่นแบบเพิ่นอยากเหลืองๆ แหน่ จ่อยๆ เหลืองๆ พี่น้องเอ้ย จักสิฮอดไสแล้วไปก็ โอ้ย แม่น้องอาเนยก็อยากนำไป เฮ็ดจั่งใดแหละ บ่มีไผเอาลูกให้ จักสิไปฮอดไส ว่าสิไปปากซ่องหรือแก่งกอก จักสิไปทางใดดีพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็พาแม่ไปแน่เพิ่นน่ะ แล้วนั่นพากันอัดใส่รถจักรไปแล้วพี่น้อง ยังคิว
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีป้าลุง
สวัสดีป้าลุงเนี่ยลูก สวัสดีครับผม
เห็นแต่คำหมากมาใหญ่พี่น้อง เพิ่นสิเคี่ยวหมากอิหยังแหละพี่น้องเอ้ย ไปหาหมออีกแล้ว โอ้ย ใบสักยาแม่ใหญ่บ่นี่
แม่น
บ่ ของปาสนีอันนี้ หมากก็เต็มตะกร้า ไปอีกแล้ว จักสิไปโฮงหมอตัวใดแหละ ยังบ่ได้โทรเบิ่งพี่น้อง ประมาณชั่วโมงหนึ่งจั่งสิโทรเบิ่งเผื่อฮอดเนาะ ตอนนี้ขี่รถบ่มีไผว่างรับโทรศัพท์ดอก ไปโทรพอดีเขาตื่นตกมกตกใจตอนกำลังขับรถขับลางพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถือไปสั่งเลย นุ่งแต่สูทคาคิง ไผมันไผกะพร้าว
ร้านกระดึก บะบุมบะบุมบะ แม่เจี๊ยบไปสั่งได้นี่มื้อแรกบ่มีทรงหนุ่มได้นี่ ตุ้มหายตีนถีบตุ้มหายตีนถีบ
จะได้ค่อยแม่ใหญ่จื้นปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะให้เพิ่นช่วงเพิ่นเซาซะเนาะพี่น้องเนาะ ให้อยู่ดีมีแฮงนำลูกนำหลานต่อไปพี่น้องลูกหลานก็หลายๆคนนะพี่น้องเอ้ย จังได๋ล่ะแม่น้องอาเนยก็เอา
แม่หายบ่แม่
หายแล้วว่าคิดฮอดแม่ใหญ่ ตั้งแต่ซุมโตน่ะบ่จักถีบอีหยังนี่ เราบ่คิดฮอดแม่ใหญ่บ่ลูก เนย
แม่บ่ฮู้ แม่ไปหาหมอ
คำหมากได้ใช่พอน้องอาเนยไปส่งน่ะเพิ่นเคี้ยวแล้วนี่ แต่แบบเพิ่นอันไข้แน่ก็จะเคี้ยวหมากเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย เมื่อยเด้ พญาจอยก็ วิ่งเลยพญาจอยก็ได้
ฮะ
มาแต่หน้าก็แล่นเลยพญาจอยก็ได้
เฮาบ่ได้กินฮอดข้าว
<coughs> ข้าวน้ำก็บ่ได้กิน
ไม่ช่วยช่วย โทรแต่นี้ฉันช่วยไง
ไม่ใหญ่ใส่เสื้อกันยาวได้เนาะไปหม้องใดเนาะ <coughs> สิไปฮอดไสล่ะ
มานี่คือโทรแต่นี้ฉันอยู่
นี่ล่ะเป็นหยัง
เชา ให้เยี่ยมตาทิน
อันนี้ก็ตอนแม่ใหญ่สิไปหาหมอก็ให้อยากไปสิไปได้
ชีวินบุญบุญบุญ
ท่านแพงแม่ใหญ่ล่ะเป็นคนฮู้เด้อ แม่ใหญ่มาเอาน้ำเอาในแม่ใหญ่กินเด้อ ยินบ่ ยินบ่ว่านี่ ท่านแพงแม่ใหญ่นะ
นี่ นี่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 
ดูแบบอยากเมื่อยก็เมื่อยเขาแล้วเนาะแม่ใหญ่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
คิดว่าเพิ่นสิไข้แน่แล้วตะกี้
แม่นบัดอยากเมื่อยก็เมื่อยเขาโลดพี่น้องเอ้ย จักว่าอะไร ว่าเอาให้บ่ถูกพี่น้องเอ้ย ว่าไข้แน่ กินข้าวกินน้ำก็ไข้แน่แต่ว่าเพิ่นก็เมื่อยอันนี้บ่จักเมื่อยละเมื่อยเขาคือตอนที่ปะลุงเห็นนั่นแหละพี่น้องแบบเมื่อยแบบ สั่นเขาคือกบคือเขียดเพิ่นน่ะเพิ่นสั่นแฮงแล้วเนาะเพิ่นว่าเอาน่ะ <coughs> แม่สั่นแฮงแล้วแม่สั่นแฮงแล้วเพิ่นเมื่อยแบบ โอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยอยากนำไปเด้ว่าอะไรก็ได้
มันเต้นมีรถเต้นไปนั่นโทรศัพท์คอยคิวกัน
นั่นแหละยังว่า รถบ่มีเลย
มาแม่มาแม่
ขี่ไปเบิดเลย
มา
ไปใส่มาแม่มาแม่
เอ้ย พี่ไปบ้านนั้นนะ
แล้วก็มาจื้นเศร้าไวๆพี่น้องเอ้ยผาบากเป็นกำลังมกกำลังใจแม่จื้นเด้อพี่น้องเด้อ ผักเบิ่งผักส้มพี่น้องเอ้ย มันน้องอาเนยก็ได้แต่ จะเฮ็ดจังได๋พี่น้องเอ้ย แล้วก็แม่จื้นสวงเศร้าไวๆแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็อัปเดตให้เบิ่งให้ส้มเพียงเท่านี้พี่น้อง ฝากเบิ่งฝากส้มคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อขอแม่จื้นสวงเศร้าไวๆนะพี่น้องเนาะ สาธุสบายดีพี่น้อง